สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หมอตาลลุยกับ 140 ครับ ทีมงานเสี่ยทูนเพิ่มพูนทรัพย์ วิ่งปากบ่อครับ ใกล้ๆ ถอยอีกลูกพี่ อ๋อ ยัง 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 ลุยเดียวเลยครับวันนี้ ใครขับวะ ทำไมโหดแท้ เถ้าแก่เขาขับเองหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ย น่าจะเถ้าแก่ขับเองนี่นี่ โอ้ ในอนาคตนี่เถ้าแก่จะขับเองหมดแล้วเนี่ย ค่อยๆ วางนะลูกพี่ จึ๊บ จึ๊บ นั่นแหละ เฮ้ยสะ <laughs> ระวังตูดด้วย ตูดลาย โดนต้นมะพร้าว โอ้ เถ้าแก่เขาขับเองครับ ดูลักษณะไม่ใช่จ้างคนขับหรอกแบบเนี้ย ดูการตักก็รู้แล้วครับ อะไรวะ อะไรวะ เอาออก ดินมันเยอะหรือเปล่า โอ้ หนุนแท็ก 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 พี่น้อง <laughs> ไม่ให้กระดกครับ น่าจะไม่ใช่คนขับมืออาชีพหรอกเนี่ย ดูการวางก็รู้แล้ว เขาบอกว่าพร้อมลุยครับ สู้กับหมอตาลไปเลย ค่อยๆ โยกมาวืด วืด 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 วาง หงายปุ้งกี อึ๊บ ปึ๊บ สั่นนิดหน่อย กลับคืน เห็นไหม <laughs> โอ้ อยากเห็นคนขับดิ น่าจะเถ้าแก่วะ จระบีบลูทูธอีกแล้ว รึบ สั่นๆเล็กน้อย เอส มาตรฐานมาตรฐาน ยกมาค่อยๆยกมา ค่อยๆยกค่อยๆสวิงค่อยๆมาค่อยๆค่อยๆยกขึ้นนิดนึง นั่นแหละเอาหงายบุ้งกีเลยวืบ ค่อยๆหงายค่อยๆหงาย นั่นแหละเอา ใส่อีก <laughs> สุดยอดมาก ยังไม่ smooth พอครับ มือยังไม่นิ่มตามใครครับอย่า เสียทุนป่ะ
มันนาเดี๋ยววะมันสมมติมันได้จำ
<laughs> นึกว่าแต่ใครบอกว่าเถ้าแก่ครับ
ไม่รู้เลย
บอก
จะรู้เอา
เอาคนขับไปไหนอ่ะ ว่า
ผมรอตรงนี้แต่เช้า
ว่า อ่ะไป ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ย ไม่ใช่คนขับนะเอาไม่ใช่ลูกน้องเถ้าแก่ขับเองครับ ไป <laughs> อ่ะเทตรงไหนวะ โอ้มุมนู้นครับไปเราตามไปดูเลยครับ เดี๋ยวกลับมาดูเถ้าแก่ใหม่ดิ เกียร์สองเลยครับ ปู้เลยอ่ะ ลูกน้องยังไม่มาครับหรือไม่มาก็ไม่รู้ สายโหดสายโหด คันนี้ เห็นไหมเห็นไหม โอ้สุดจัดสุดจัดสุดจัดดู ไม่ถึงเป้าหมายไม่ยกครับ ตึ้ม สะใจ เอาถอยไปเลยครับ ไป
แอบแบบต้นกล้วย ไม่ดังใจนะรถดำเคยไปได้ บ้าหรือเปล่า
<laughs> สั่งเลยครับหมอตาล อ๋อ5702ครับ ถึงจะมีโครงแต่หลังคาก็ พังมาแล้วครับ